นิทานชาดกก่อนนอนเรื่อง รักเขาข้างเดียว ปรปุตตภัตตชาดก ทุกนิบาต พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นปุโรหิต ถ้าคนเรามั่นคงในสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่เปลี่ยนแปลง ความมั่นคงนั้นจะให้ผลเป็นความสุขในภายหลัง ดังนิทานชาดกเรื่องนี้ ที่พระมเหสีมั่นคงในความรักที่มีต่อพระเจ้าแผ่นดิน แรกๆอาจจะขมขื่นบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้ว รักย่อมเข้าใจในรัก นิทานชาดกเรื่องนี้มาในปรปุตตภัตตชาดก ทุกนิบาตดังนี้ ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นปุโรหิต มีพระราชกุมารพระองค์หนึ่ง ถูกพระราชบิดาขับไล่ออกจากพระนคร พระราชกุมารจึงทรงปรึกษาพระชายาว่า น้องหญิง ตอนนี้มีเพียงเราสองคนเท่านั้น ที่จะเห็นใจกันในยามยาก แม้จะมีอุปสรรคมาขวางกั้นในวันข้างหน้า แต่เราทั้งสองคนจะฝ่าฟันไปให้ได้ พระชายาทูลว่า ท่านพี่ ท่านอย่าได้กังวลไปเลย ถึงแม้น้ำจะลึก ป่าจะรก ภูเขาจะสูง สัตว์จะดุร้าย หนทางจะกันดาร แต่น้องจะติดตามเสด็จพี่ไปทุกหนทุกแห่ง ที่ไหนมีเสด็จพี่ ที่นั่นมีน้อง ขอเพียงเสด็จพี่เห็นน้องอยู่ในสายตาเท่านั้น เมื่อทั้งสองปรึกษาและตกลงกันแล้ว จึงได้ออกเดินทางไปหาที่อยู่แห่งใหม่ ระหว่างเดินทางนั้น มีชายคนหนึ่งเดินสวนทางมา ทราบว่าเป็นพระราชกุมาร จึงได้ถวายห่อข้าวห่อหนึ่ง พระราชกุมารจึงตรัสว่า ขอบใจเจ้ามากนะ ที่ยังอุตส่าห์จำเราได้ ไว้มีโอกาสเราจะตอบแทนบุญคุณเจ้า พระราชกุมารดำริว่า ห่อข้าวอันน้อยนิดนี้ กินสองคนคงไม่พออิ่ม ไม่ได้การ ต้องซ่อนไว้กินคนเดียว ว่าแล้วก็ส่งซ่อนห่อข้าวนั้น แล้วแอบเสวยคนเดียว โดยไม่ได้สนใจพระชายาเลย พระชายาแม้ทรงทราบว่า พระสวามีแอบเสวยข้าว โดยไม่ได้แบ่งตน ก็ไม่ได้ทรงน้อยใจอะไร ทรงคิดในทางบวกว่า พระราชกุมารคงหิวมาก ถึงไม่แบ่งให้เราก็ไม่เป็นไร ปล่อยให้พระองค์เสวยเถอะ เพราะพระองค์อิ่มก็เหมือนเราอิ่ม เมื่อพระราชกุมารและพระชายา เดินทางมาถึงที่แห่งหนึ่ง ที่ภูมิประเทศพอจะลงหลักปักฐาน สร้างที่พักอาศัยได้ จึงช่วยกันสร้างที่อยู่อาศัย พระชายานั้นด้วยความรักและเคารพที่มีต่อพระราชกุมาร จึงทรงเอาอกเอาใจพระราชกุมารทุกอย่าง โดยหลังกลับจากหาผลหมากรากไม้ ต้องกลับมาหุงข้าวปลาอาหาร ถวายพระราชกุมารทุกวัน และก่อนบรรทม ก็ต้องนวดเฟ้นให้จนกว่าพระราชกุมารจะทรงหลับไป รุ่งขึ้นก็ต้องทรงตื่นบรรทมแต่เช้าตรู่ เพื่อหุงข้าวปลาอาหารถวาย และจัดเตรียมไว้ให้ ก่อนที่พระนางจะเข้าป่าหาผลไม้ หลังจากที่ทั้งสองพระองค์ได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าพอสมควร พระราชบิดาก็ได้ส่งทหารไปรับกลับมายังพระนคร และหลังจากพระบิดาสวรรคต พระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดา เมื่อขึ้นครองราชย์ พระองค์ก็ทรงหลงใหลผู้หญิงอื่น โดยมิได้ใส่พระทัยในพระมเหสีอีกเลย สร้างความน้อยเนื้อต่ำใจให้พระมเหสีเป็นอันมาก พระองค์จึงได้ทรงปรึกษากับท่านปุโรหิต ท่านปุโรหิต ท่านดูพระเจ้าแผ่นดินทรงทำกับเราสิ เราอุตส่าห์จงรักภักดีและปรนนิบัติพระองค์ มาตั้งแต่ครั้งยังตกระกำลำบากมาด้วยกัน จนตราบเท่าทุกวันนี้ แต่พระองค์หาได้สนใจใยดีเราไม่ ซ้ำร้ายกว่านั้นกลับนอกใจเรา ไปหลงไหลได้ปลื้มกับผู้หญิงคนอื่น ถ้าเรารู้ว่าการรักเขาข้างเดียว มันเป็นทุกข์มากมายขนาดนี้ เราตัดรักเสียตั้งแต่ต้น คงจะไม่ชอกช้ำระกำใจมากขนาดนี้ ปุโรหิตเมื่อพระมเหสีปรึกษาด้วยความน้อยใจ จึงกราบทูลแนะนำว่า ข้าแต่พระเทวีผู้เจริญ ขอพระองค์จงทรงจำถ้อยคำที่หม่อมฉันกราบทูลถวายนี้ให้ขึ้นใจ แล้วกราบทูลแก่พระราชา หม่อมฉันคิดว่า พระราชาจะทรงหวนรำลึกถึงความหลัง เมื่อครั้งอยู่ป่าได้ พระเจ้าข้า พระเทวีจึงนำคำที่ปุโรหิตแต่งให้ ไปกราบทูลแก่พระเจ้าแผ่นดิน คล้ายจะกราบทูลอำลาเป็นนัยๆว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอจงทรงฟังถ้อยคำของหม่อมฉันสักนิดหนึ่งเถิด บุคคลควรไหว้ผู้ที่ไหว้ตอบ ควรคบคนที่ชอบคบตน ควรตอบแทนแก่คนที่ช่วยกิจการงาน อย่าทำประโยชน์ให้แก่ผู้ไม่มีประโยชน์ให้แก่ตน อย่าคบผู้ที่ไม่ชอบตน อย่าคบคนใจคอเหลาะแหละ ธรรมดานกเมื่อรู้ว่าต้นไม้หมดผลแล้วก็บินหนีฉันใด เมื่อเรารู้ว่าคบคนใดไม่มีผล ก็ควรทิ้งไปฉันนั้น เพราะว่าโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลนัก พระราชาทรงรับฟังถ้อยคำของพระมเหสีแล้ว ทรงกลับระลึกได้ถึงความดีที่พระมเหสีทรงทำต่อพระองค์ จึงได้กลับมารักพระมเหสีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม นิทานเรื่องนี้ให้คติและข้อคิดว่า ในท้ายที่สุดความจงรักภักดีที่ภรรยามีต่อสามี ก็ชนะอุปสรรคทั้งปวง